สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวปวรรณรันหลวงธิจา รับราชการครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ อำเภอพบพระ จังหวัดตากค่ะ โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับก่อนประถมศึกษา จนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษจังหวัดตาก นักเรียนมีความหลากหลายทางเชื้อชาติ วัฒนธรรม และอำเภอพบพระ มีพื้นที่ติดกับบริเวณแนวชายแดน ประเทศพม่า เพราะเราจะสร้างโอกาสทางการเรียนรู้ มุ่งสู่โรงเรียนดีด้วยบวร ก้าวสู่องค์กรแห่งความสุข จากการพัฒนานวัตกรรมเรื่อง การพัฒนาระบบนิเวศเชิงความรู้โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ โดยใช้แนวคิด เอ็น เอส ไอ ที ที สู่โรงเรียนดี วิถีคุณภาพนะคะ ดิฉันนางสาวปวรรณรันหลวงธิจา เป็นผู้พัฒนานวัตกรรม จนได้รับรางวัล หนึ่งโรงเรียน หนึ่งนวัตกรรม ระดับเหรียญเงิน ระดับประเทศประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ซึ่งผลที่เกิดจากการพัฒนานวัตกรรม จากการมีส่วนร่วมของชุมชน และองค์กรต่างๆ โดยใช้ระบบนิเวศเชิงความรู้ โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ เป็นฐานในการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้เกิดทักษะและสมรรถนะต่างๆ ดังนี้ค่ะ ทักษะในด้านการสื่อสาร ทักษะในการคิด ทักษะในการแก้ปัญหา ทักษะการใช้ชีวิต และทักษะการใช้เทคโนโลยี ระบบนิเวศเชิงความรู้โรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ คือแหล่งเรียนรู้ภายในโรงเรียนชุมชนบ้านพบพระ ที่นำมาใช้ประโยชน์ได้แก่ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์การเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรมจีน ศูนย์การเรียนรู้ดนตรีไทยและดนตรีสากล ศูนย์การเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ห้องสมุดมีชีวิต การจัดกิจกรรมการเรียนรู้จากการพัฒนานวัตกรรม ดิฉันได้บูรณาการการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่ทันสมัยที่มีความหลากหลาย มาใช้โดยใช้กระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และบูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ต่างๆภายในโรงเรียน กิจกรรมค้นคว้าหาความรู้ การใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning การเรียนรู้ศูนย์ภาษาและวัฒนธรรมจีน การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การนำเสนองานผ่านแอปพลิเคชัน TikTok
คุณครูสอนสนุกมีวิธีการสอนและกิจกรรมที่หลากหลายทำให้พวกเราเรียนคณิตศาสตร์ไม่น่าเบื่อเลยค่ะ
สนุกกับการเรียนสามารถนำความรู้ความเข้าใจไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาในอนาคตได้ค่ะ
จากการดำเนินการพัฒนานวัตกรรมจากแหล่งเรียนรู้ต่างๆภายในโรงเรียน ดิฉันได้บูรณาการการจัดการเรียนรู้เกี่ยวกับการทอผ้า ลวดลายของผ้า เพื่อให้นักเรียนได้ประดิษฐ์ของตกแต่งที่เกิดจากเส้นตรง รูปเรขาคณิตสองมิติ และสามมิติ โดยออกแบบลวดลายต่างๆ ผ่านโปรแกรม The Geometry Sketchpad หรือ จี เอส พี สามารถนำชิ้นงานไปสร้างรายได้ และสร้างมูลค่าเพิ่มได้จริงค่ะโดยเปิดพื้นที่ให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม และแสดงศักยภาพในกิจกรรมต่างๆดังนี้ การนำเสนอผลงานของนักเรียน จนได้รับรางวัลโรงเรียนพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเภทสถานศึกษาขนาดใหญ่ การนำเสนอในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับกลุ่ม ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การนำเสนองานศิลปหัตถกรรมนักเรียน ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การนำเสนอผลงานและการเผยแพร่ความรู้ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง
จากการที่พวกเราได้ทำโครงงานสิ่งสร้างสรรค์จากเส้นตรงทำให้เรามีความรู้ความเข้าใจทางคณิตศาสตร์เรื่องเส้นตรงรูปเรขาคณิตสองมิติและสามมิตินำความรู้ที่ได้รับมาสร้างผลิตภัณฑ์เพื่อสร้างรายได้และเพิ่มมูลค่าให้กับผลงานได้จริง พวกเรา
วางสินค้าในแอปพลิเคชัน TikTok ที่มีชื่อ ซี เอส พี Shop ค่ะ
อย่าลืมมาอุดหนุนสินค้าของพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
นอกจากแหล่งเรียนรู้ทั้งห้าแหล่ง ดิฉันมุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรอบรู้ในสถานการณ์ต่างๆ โดยเฉพาะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่เก้า และบูรณาการร่วมกับพื้นที่ภายในชุมชนค่ะ การเรียนรู้การทำนา ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง บ้านพบพระกลาง หมู่สอง เรียนรู้การปลูกผักปลอดสารพิษ ได้ฝึกความรับผิดชอบ ได้ทำงานร่วมกับผู้อื่น ผ่านการทำกิจกรรมสหกรณ์ร้านค้าของโรงเรียน รวมไปถึงการแยกขยะ การนำถุงนมไปรีไซเคิล และการส่งเสริมให้ผู้เรียนรู้จักการประหยัด อดออม รู้จักการวางแผนในการใช้เงิน ผ่านกิจกรรมออมทรัพย์ เมื่อโลกในยุคปัจจุบันแตกต่างไปจากเดิม พฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนก็แตกต่างไปจากเดิม เราจึงไม่สามารถที่จะนั่งอยู่ที่เดิม เพื่อดูการเปลี่ยนแปลงได้ จงใช้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดประสิทธิภาพ มุ่งสู่คุณภาพของผู้เรียนค่ะ คำกล่าวที่ว่า ครูคือผู้ให้ล้วนเป็นความจริงเสมอ ให้ความรู้ ให้โอกาส ให้ความคิด ให้กำลังใจ ให้อภัย และให้ชีวิต ขอบคุณค่ะ